สวัสดีครับ AIS Play นะครับขอนำคุณผู้ชมนะครับมาติดตามการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลรายการมังกรฟ้าหรือว่าไทยลีก 3 ใน รอบแชมเปี้ยนลีกครับเป็นเกมนัดที่ 3 ครับระหว่างฉะเชิงเทราไฮเทค FC ครับพบกับเมืองเลยยูไนเต็ดในส่วนของผู้บรรยายอยู่กับผมนะครับชูศักดิ์วงทองดีและคุณวันกล้าขวัญแก้วนะครับรับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้ครับ เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับเมืองเลยยูไนเต็ดครับในชุดสีขาวครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้าย ไปลำเลียงบอลขึ้นแล้วแหมลูกนี้ไปล้มครับเสียจังหวะ หลุนต่อยาวขึ้นหน้ามาเลยครับบอลมาอยู่ที่ซูซ่า ตัดเข้าในแหมล็อกอยู่ครับพยายามจะหลอกผู้เล่นของทางฉะเชิงเทราครับ ณัฐพลลุยเข้ามาในเขตโทษลูกนี้มีการยิงเลยครับโอ้โหบอลไม่เข้ากรอบ ลากจี้เข้ามาแล้วเปิดโอ้โหเป้าหมายลูกนี้มีการได้โขกด้วยนะครับ แม่แต่มันก็โดนไม่เต็มครับโดนแนวรับของทางเมืองเลยนั้นตามประกบอยู่ด้วยครับโจนาธานแบร์นาโดครับ กองหน้าร่างยักษ์ของเมืองเลยนี่แทบจะ ไม่โดนบอลเลยนะครับ ก้องพล ลุยเข้ามาเองในเขตโทษแล้วครับจังหวะนี้ไหลต่อให้กับเพื่อนและใครเอายิงเองลูกนี้โอ้โห เซฟไว้ได้สุดยอดครับ2จังหวะเลยครับจังหวะเซฟของพานุพันธ์นะครับ ได้โยนอีกครั้งหนึ่งครับได้มงเช็ดลูกนี้แหมน้ำหนักยังเบาไปครับไปเข้ามือทางพิษณุนะครับ พยายามจะหลอกแนวรับของฉะเชิงเทราแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้มีโอกาสได้มงโอ้โห จังหวะมงลูกนี้นะครับของทางวิชานันทศรียังไม่ได้ประตูครึ่งนำครับ ติดต่อมาไคโอกองพลรับบอลต่อแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ยังไปตรงตัวของพานุพันธ์นะครับ ใช้ความใหญ่หนีออกมาได้ครับโจนาธานแบร์นาโดให้น้ำหนักเบาไปครับ แม่แต่เพื่อนมาช่วยจังหวะ2ไว้ได้ ไหลต่อขึ้นหน้ามา วิชา ตบด้วยซ้ายซูซ่ามีโอกาสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ครับเด็ดขาดจริงๆครับโอกาสครั้งแรกของเขาครับมัทเทอุสซูซ่าครับทำให้ตอนนี้ เมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำครับฉะเชิงเทราไฮเทค FC ไปแล้วครับ1-0
เมืองเลยยูไนเต็ดครับกองเชียร์ผีตาโขน นี่ครับจากการแทงขนานเส้นไปขึ้นไปครับศิริวิทย์ เปิดตบเข้ากลางมาตรงจุดโทษครับทางวิชาญศรีดูเรือมองประตูแต่ว่าสุดท้ายแหมเลือบลอกครับตบกลับมาหลังให้ ซูซ่าครับ ปทุซูซ่าซินวาแตะนิดนึง หาซ้ายของเขาแล้วก็กดยิงครับลูกอาจจะแรงไม่มากแต่ว่าแหมมันเผาขนแล้วตรงนั้น ยิงระยะนี่ไม่ถึง12หลา กดไม่เหลือครับ
แหมบีบเร็วลูกนี้แล้วก็เสียฟาวครับเมืองเลย พักเขาวัดครับเดี๋ยวดูว่าแม่นหรือไม่แม่นครับลูกนี้มีโอกาสยิงเอาได้ครับโอ้โห แม่เป็นทางปฏิรูปครับ
แล้วก็
เติมเกมขึ้นมาก็ตีเสมอให้กับทางฉะเชิงเทราได้สำเร็จนะครับ
ดูสัญญาณจากผู้ตัดสินไม่มีธงไม่มีอะไรก็ ให้ประตูนะครับลูกนี้มันทัดมาก่อนนะครับมีจังหวะทัดกองหลังมานี่นะครับก็ทำให้จังหวะนั้นไม่ล้ำหน้าครับ
เป็นทาง
สราวุธกัลยาณบัณฑิตโขกแล้วมันถากไปครับแหมบอลหลุดไปทางถึงปฏิรูปวิ่งมาถึงเสาสองจับหนึ่งจังหวะแล้วก็แปโด่งเข้าไปเลยครับ
พยายามจะหม่งเคลียร์นะครับสราวุธ สตาร์ท2เกมแรกนั้นแพ้รวดเลยครับจากนั้นนี่มาเร่งเครื่องครับเก็บคะแนนใน3เกมหลัง เก็บชัยชนะได้ทุกนัดเลยนะครับจบอันดับ3ในรอบแชมเปี้ยนลีก
ครับแต่นี่ครับ <laughs> 3 นัด 9ชนะ3นัดรวด9แต้มยังไม่ทันนะครับ โอ้
ลุยขึ้นมาจังหวะนี้มีโอกาสยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ประตูนี้มาได้เร็วจริงๆครับฉะเชิงเทราครับเด็ดขาดมากครับลูกปั่นของเขาเป็นทาง
โอ้ นะก็เป็นหมายเลข99ปกวัติสีเขียวครับจังหวะเติมเข้ามา4ครับลูกนี้เลี้ยงเข้ามาแหมจะหาจังหวะส่องเองแต่ว่าบอลมันมาเข้าทาง ภควัตสีเขียวนะครับจังหวะลากขึ้นมาของกิติชัย มาสาลา ล็อกซ้ายล็อกขวาพอล็อกขวานี่มาเจอเพื่อนเลยปล่อยครับ เนี่ยจริงๆแล้วก็มองบอลอยู่ว่าอ้าวเพื่อนมาตำแหน่งดีกว่าครับภควัตแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับเล็งมุมขวามือแปมายังมุมนั้นครับที่ต้องการ ก็สุดปลายมือพานุพันธ์จูเฮงโอ้โหเรื่องนี้สุดปัญญาครับเพราะว่าแปหนีมือครับทำอะไรไม่ได้ครับพานุพันธ์จูเฮงผู้รักษาประตูเมืองเลยยูไนเต็ด
คาร์ลอส ตะลุยขึ้นหน้ามาเองเลยครับตอนนี้ คาร์ลอสเปิดเข้ามาลูกนี้ได้บอลเต็มๆครับโอ้โหและเป็นประตูตีเสมอของเมืองเลยนะครับ แม่ยอดเยี่ยมจริงๆครับลูกนี้ครับจากวิชานันทศรีครับ
จังหวะขึ้นมาทางขวาครับ เปิดเข้ามาตรงกลางแล้วก็วิ่งสอดมาจากข้างหลังครับ พุ่งเข้ามงเต็มศีรษะเลยครับโอ้โหแล้วก็ บอลฮุกลงเสาขวามือครับแม่ก็นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับระยะเขาขนเลยทีเดียว คาร์ลอสแต็กครับเติมสูงขึ้นมาแล้วก็ตัดใจเปิดครอสไปเสาสองชิงจังหวะได้ลูกนี้ วิชานันทศรีครับพุ่งมงเสียบมุมครับ
ของฉะเชิงเทราตอนนี้ ปฏิรูปโอ้โหเจอหัวจากด้านหลังแล้วแหมชี้หน้าเลยครับ โอ้โหลูกนี้ ถือว่าเป็นจังหวะเล่นไม่น่าเล่นครับของวีรวัฒน์
เกมมันเดือดครับ เปลี่ยนไป4รายนะครับเมืองเลยยูไนเต็ด ลูกนี้ขึ้นโขกครับแต่ว่าศีรษะไปกระแทกครับนี่ครับพยายามบอกว่าใช้ศีรษะ แต่เขาผู้ตัดสินก็บอกว่าเข้าใจว่าหัวครับแต่ว่าแหมก็เบรกเกมไว้ก่อน จังหวะดึงบอลคลองบอลนี่แย่งยากครับ
มีโอกาสแล้วยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหแหม
ทดเวลา4 นาทีโอ้โหพอสมควรนะครับ
เตะมุมของฉะเชิงเทราลูกนี้พ้นไปหมดเอาแล้วเป็นประตูครับโอ้โห แม่เป็นทางไคโอครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับยิงประตูที่3ครับ
เริ่มจากลูก corner ครับเปิดเข้ามาเขี่ยกับหลังไปกลางประตูวิ่งเข้ายิงด้วยซ้ายครับเต็มๆครับนี่ครับเข้า จังหวะเข้าฮอสเขาพอดีครับสราวุธกัลยาณบัณฑิตครับพยายาม เข้าสกัดแล้วก็บล็อกแต่ไม่ทันครับ เข้าถึงบอลก่อนครับแหมเขี่ยกับหลังมาสวยเลยทีเดียว ครับโอ้ หวาดเสียวไว้เหลืองเหมือนกัน
โอ้โห แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับเป็นชัยชนะของฉะเชิงเทราไฮเทค FC ครับวันนี้เอาชนะเมืองเลยยูไนเต็ดไปได้ครับ3-2